ครับโป่งแคบีกับทำพริกเชิญพบตัวครับ
พร้อมกันนะครับ และหลังจากคู่นี้เสร็จสิ้น
สนามสองครับคู่ต่อไปครับขอเชิญพบตัวครับ
เอาละครับ
ทั้งสองทีมเลยครับ
ฟ้ากับแดงดำสนามหนึ่ง สนามสองบางแยง
คู่ที่สามสนามหนึ่งต่อไปนะครับ มารับใบสูติบัตรครับประดูสิน หญิงนะครับ
1-0
สนามหนึ่งคู่ต่อไปนะครับ สนามสองหญิงนะครับ เช็คใหญ่กับเกษตรสัมพันธ์มารับใบส่งตัวครับ ทั้งสนามหนึ่งและสนามสองตะกร้อหญิงนะครับมารับใบส่งตัวนะครับรู้ตัวแล้วอยู่ใกล้ๆมารับใบส่งตัวเลยครับ
ผู้รักษาประตูเสื้อสี
ปืนอะไรกี่ขึ้น เอาเลยมาเลยมาเลยมาเลย
สนามสองครับเช็คใหญ่ครับ
3-1
โอ้ ชัดเลยอย่างเงี้ย
โอ้